สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะ วันนี้เรื่องราวที่จะนำมาฝากเพื่อนๆก็คือจะมีแบบฝึกหัดนะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองเอาไปฝึกกันเป็นแบบฝึกหัดสำหรับ ฟิงเกอร์สไตล์ แล้วก็เล่นด้วยคอร์ด E minor นะครับซึ่งเป็นคอร์ดที่เรียกว่าน่าจะจับง่ายที่สุดแล้วล่ะแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะลองฝึก ฟิงเกอร์สไตล์ ในช่วงแรกๆอาจจะฝึกมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่อยากจะได้ทำนองได้ลูกเล่นนะครับเพิ่มเสริมเข้าไปในคอร์ดที่เราคิดว่าง่ายสุดคือคอร์ด E minor เนี่ยมีมาให้นะครับโดยลูกเล่นที่ผมจะแนะนำมันจะเป็นแบบฝึกหัดที่สามารถที่จะเอา E minor เนี่ยไปใช้ผสมกับคอร์ดต่างๆซึ่งก็อาจจะผสมกับ A minor นะครับผสมกับ C ผสมกับ D หรือผสมกับ G ก็คือลูกนี้ครับ เนี่ย นี่นะฮะ ตอนแรกนี่ก็คือเราเล่นแล้วเราก็จบด้วยคอร์ด E minor ของตัวมันเองก็คือทุกคนลองจับ E minor ตามผมนะฮะจับโดยใช้นิ้วชี้ไปบนสายห้าเฟสที่สอง แล้วก็นิ้วกลางไปบนสายสี่เฟสที่เฟสที่สองเงี้ย แล้วก็ยกนิ้วชี้ออกซะก่อนให้เหลือแต่นิ้วกลางนิดเดียวอย่างนี้แล้วก็ดีด ดีดโน้ตมันนะครับเสียงมันก็คือเสียงนี้ อ่าเสียง E เนี่ยแล้วก็ถลายลงมา เนี่ยสไลด์ลงมาเฟสที่สี่จากสองมาสี่ หลังจากนั้นก็เล่นสายสาม สอง แล้วก็ไปสอง แล้วก็มาสาม แล้วก็ขึ้นมาสี่ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดแรกนะครับ งงไหมฮะเอาใหม่นะครับพร้อมกัน ถลาย แล้วก็สายสามสายสอง แล้วก็ขึ้นมาสามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาสี่แล้วก็ลง E minor ปุ๊บ ลงนี่ก็คือนิ้วเรายังคาอยู่ตรงนิ้วกลางเนี่ยแล้วก็ถลายลงไปนะฮะถลายขึ้นไป นี่ถลายขึ้นไปปุ๊บแล้วก็นิ้วชี้ก็ตบปุ๊บลงไปมันก็จะเป็น E minor อย่างนี้ นี่คือ ตัวอย่างแบบฝึกหัดแรก ต่อไปก็คือหลังจากเล่น E ปุ๊บแล้วเนี่ย เราอาจจะเกาสาย สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สอง นะครับหลังหลังจากเล่นหลังจากลงปุ๊บแล้วก็สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สอง นะฮะอย่างนี้ถ้าแต่แบบเต็มมันจะเป็นอย่างนี้ อ่านะฮะ ปึ๊บแล้วก็ต่อไปเลยนะฮะ อ่านะครับนี่ก็คือเป็นแบบที่สองจะไปเร็วนิดนึงไม่รู้ว่าจะทันกันหรือเปล่า ต่อไปแบบ ที่สามก็คือใช้อันเดิมนี่แหละ แล้วก็มาจบที่ C อ่ามาจบที่ C พอ C ก็คือพยายามกรีดลงไปเลยนะจะกรีดปิ๊กกรีดนิ้วก็แล้วแต่กรีดลงไปสายห้าลงไป แล้วก็จากนั้นก็สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สอง อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้อ่านะฮะ แล้วก็ใช้หลักการนี้กับคอร์ด D อ่าหรือจะใช้กับ A minor เห็นไหม อันนี้หรือจะเป็นอ่ะลืมใช้กับ G ด้วย นะนะครับอันนี้เราเราก็จะได้ลูกเล่นที่เป็น lick เดียวแต่สามารถเชื่อมเข้าได้กับทุกคอร์ดเลย ซึ่งมันอันแรกก็คือมันก็จะเชื่อมตัวของมันเองก็คือ E minor ใช่ไหมฮะต่อมาก็อาจจะเชื่อม C ต่อมาก็เชื่อม A minor ก็ได้ D G เป็นไงฮะไม่ยากไม่ง่ายนะ ผมอยากให้ทุกคนเน้นในเรื่องของทักษะพวกนี้แหละนะครับทำไมต้องต้องให้ฝึกเน้นปฏิบัติเน้นทักษะเยอะๆ ก็เพราะว่าทฤษฎีมันอาจจะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกฮะทุกคนเพราะว่าโน้ตมันก็อยู่แค่ สองสาม ตัวเคลื่อนไหวอยู่แค่เนี้ยเฟสอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ดังนั้นก็คือ ทฤษฎีเนี่ยจำแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ปฏิบัติเนี่ยเราเราเราจะต้องลงมือจริงนะครับแล้วก็ต้องลงมือกับทุกคอร์ด ลงมือกับทุกคอร์ดมันจะดีอย่างไรนะครับก็อย่างที่ผมพยายามที่จะให้เพื่อนๆส่งไอ้เจ้า lick เนี่ยเนี่ย ส่งไปให้ได้ทุกคอร์ดในเครือของ E minor เครือของ G เนี่ยเพื่อที่จะ ให้สามารถเล่นออกมาได้ในในท่วงทำนองที่มันหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่ว่าเล่น E minor คอร์ดเดียว เห็นไหม มันก็จะไหลอย่างเงี้ย อ่ะก็ลองเอาไป ฝึกกันดูนะครับสำหรับคนที่จะมีพื้นฐานเรื่องของการเกาสายมาสักพักหนึ่งแล้วหรือคนที่มีความสนใจเรื่องของ finger style แบบง่ายๆก็เริ่มต้นด้วย lick คำว่า finger style มันก็หมายถึงการที่เราอาจจะเกาสายแล้วก็ใส่ทำนองลงไปให้มันหลากหลายซึ่งทำนองหลากหลายที่ว่ามาเนี่ยถ้าเป็นในทางปฏิบัติก็คือใส่ solo ซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆก็คือวันนี้คือลูก solo ลูกเนี้ย เนี่ยมันเป็น lick เนี้ยนะครับที่เอามาเชื่อมกันโอเคนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาฝากนักกีตาร์ทุกคนนะฮะใครที่ อยากจะร่วมแลกเปลี่ยนร่วมพูดคุยกันนะครับว่าเอ๊ะมี lick ไหนน่าสนใจหรือว่าฝึก lick ไหนกันอยู่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนครับ